สวัสดีค่ะช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะวันนี้จะพามาติดตามชมภารกิจยามเช้านะคะ
กับพี่น้องนะครับบ้านเราได้รับทราบนะครับ
มาติดตามชมกันเลยค่ะ
เอาเรื่องที่สองนะครับเรื่อง วิสาหกิจชุมชนนะครับที่เขาได้เป็นขึ้น
ค่ะ เช้านี้นะคะที่คอกวัวนะคะ
ก็ให้ไปติดต่อนะครับ เป็นขึ้นทะเบียนใหม่เป็นรถใหม่นะครับเรื่อง
มาดูภารกิจกันเลย
วิสาหกิจชุมชนนะครับกับผู้หลักไปที่เกษตรอำเภอนะครับเอาอันนี้แจ้งให้พี่น้องได้รับทราบเรื่อง กลุ่มนะครับวิสาหกิจชุมชน
เอาอาหารให้วัวนะคะตามนะคะ
เอาเรื่องต่อมานะครับทางนะครับกองทุนสวัสดิการนะครับชุมชนตำบลบ่อแก้วนะครับ เพื่อจะแจ้งให้กับพี่น้องนะครับได้รับทราบเรื่องว่า
เราก็จะเอารำนะคะให้วัว
กองทุนนะครับออมวันละบาทเท่านั้นนะครับที่เขา บอกง่ายๆนะครับเข้าใจง่ายนะครับคือกองทุนออมวันละบาทนะครับ ช่วงนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับไปพี่น้อง ไปติดต่อนะครับสำระนะครับ เงินนะครับที่ เพิ่นแจ้งมาทุกปีแล้วครับเรื่อง ออมวันละบาทนะครับ กองทุนสวัสดิการนะครับชุมชนของตำบลบ่อแก้วนะครับ หรือว่าผู้อยากจะเข้าไม่นะครับ เพิ่นก็เปิดรับสมัครนะครับ สมาชิกใหม่นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ อยากจะเป็นสมาชิก ใหม่นะครับ จะเตรียมนะครับเตรียมตัวนะครับแต่มีขาดก็ได้สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรนะครับพร้อมทั้งเงินนะครับ ไปติดต่อนะครับที่ กองทุนสวัสดิการนะครับ ออมวันละบาทที่ตำบลบ่อแก้วนะครับ สำหรับกองทุนนะครับสวัสดิการนะครับชุมชนตำบลบ่อแก้วนะครับทางคณะกรรมการนะครับเพื่อจะได้เล็งเห็นความสำคัญ การสวัสดิการและช่วยเหลือนะครับเกื้อกูลของประชาชน
นี่นะคะ
ในชุมชนในหมู่บ้านในตำบลนะครับ
อาหารวัวจะเป็นลำนะคะ ก็โรยเกลือนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้ให้วัวไม่อืดท้อง
ต้องส่งเสริมนะครับระบบนะครับคุ้มครองนะครับเพิ่นกับคุ้มครองหลายแนวนะครับทาง สังคมและนะครับเพื่อ เพื่อที่เห็นไว้กับ กองทุนสวัสดิการนะครับของตำบลบ่อแก้วกับผู้อยู่ล้นก็ได้
ค่ะเช้านี้ที่คอกวัวนะคะเจอกันที่เหมือนเดิมนะคะ
หลายนะครับ สองหมื่นสามหมื่นนะครับ
เจอกันที่คอกวัวเหมือนเดิมนะคะ
ได้รับเกิดขึ้นนะครับ
ดูลูกๆนะคะ วันนี้
เอาท่านใดสนใจอยากจะเป็นสมา
กันแก้วกันตองทองแดงแล้วก็ซีลายอาจจะผอมๆหน่อยนะคะ
สมาชิกใหม่นะครับ ของกองทุนนะครับ
ช่วงนี้เพราะว่าไม่มีหญ้าเลยนะคะกินลำนะคะ
ติดต่อสอบถามได้นะครับทาง กุละ
กินลำแล้วก็
ฝ่ายบริหารชนตำบลบ่อแก้ว
ฟางแห้งนะคะเพราะว่าช่วงนี้หญ้าไม่ค่อยมีนะคะ
นะครับ มีอย่างแน่นะครับ เป็นสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกเก่าการนำเงินไปแต่คือรู้จักกับเป็นสวัสดิก่านะครับ
ไม่มีเลยนะคะ ก็จะให้กินลำนะคะเนี่ย รำ
ก็คือที่บ่ได้เว่าอย่างไรนะครับ
ก็ผสมเกลือนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า กลัววัวอืดท้องนะคะก็เราไปผสมเกลือด้วย
เอาเรื่องนะครับ
ค่ะ ก็จะเป็นอาหารเสริมพวกรำนะคะกับหัวอาหาร
การต้มตุ๋นนะครับต้มตุ๋นหลอกลวง
ก็จะผัดให้นะคะ ถ้า
นะครับ
รำหมดแล้วก็จะซื้อหัวอาหารมาให้ค่ะ
เกิดให้พี่น้อง
วันนี้บรรยากาศยามเช้านะคะ
นะครับ
เจอกันที่คอกวัวเหมือนเดิมนะคะ
มันก็มาหลายรูปแบบพี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้นะครับโจรกระทันสมัยนะครับเน็บในอยู่ในห้องแอร์ คิดหาเป็นแนวต้มแนวตัวนะครับ แล้วก็โทรมา คุณมีสิทธิ์รับโชคคุณ มีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการด้านนี้
สวัสดีนะคะสวัสดียามเช้านะคะกับภารกิจคอกวัวเรานะคะ
โน่นนี่นั่นเที่ยวครับเที่ยวธนาคารต่างๆนะครับอันนี้ผมมีเด้อพี่น้องเด้อผมมีเชื่อ
พามาดูลูกๆก่อนไปทำงานนะคะวันนี้ก็มาดูวัวนะคะ
มันมาทางโทรศัพท์ส่วนมาก ช่วงนี้นะครับ
ดูวัวแล้วก็เก็บขี้วัวก่อนค่อยไปทำงานนะคะ
แต่ว่าคุณ
เป็นภารกิจของเรานะคะ
ไปต่อใบขับขี่เด้อได้ได้ที่บ่ได้บ่จำเป็นไปต่อนะครับโอนเงินมาทางนี้จัดการให้ อันนี้ก็แม่นแล้วนะครับต่อแววแล้วคือต้มตุ๋นนะครับนักต้มตุ๋นเพราะว่าจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชน เขาเรียกเก็บโน่นนี่นั่นนะครับ เพราะว่าจะเป็นร้านค้าให้กันเลยพี่น้อง พวกสแกนจ่าย พี่น้องคือจะเข้าใจอยู่นะครับเรื่อง สแกนจ่ายผู้เราคนบ่มีเงินสด พอ คิว อาร์ code สแกนจ่าย คนบ้านเฮาก็บ่ไปจัก นะครับ พี่น้องให้สังเกตคนแปลกหน้านะครับ การสแกนจ่ายค่าสิ่งค่าของนะครับเขาซื้อร้อยสองร้อยเริ่มพันสองพันเขาจะโอนมาเป็นหมื่นสองหมื่น แล้วเขาจะโทรมาเขาบอกว่าโอนผิดให้เขาโอนเงินคืนนะครับ อันนี้พี่น้องจะเฝ้าโอนเงินคืนเสียดขาดถ้าเขาโอนผิดโอนมาเป็นล้านจะเฝ้าโอนคืนนะครับ เรื่องที่คนโอนผิดนะครับเป็นแก๊งมิจฉาชีพ นะครับ มันยกระดับแต่ก่อนมันใส่คนไปเปิดบัญชีมานะครับพวกพวกฟอกเงินโดยเฉพาะนะครับ ถ้าเขาโอนเงินขึ้นไปเขาโดยพลาการเขามีความผิดถือว่าเขาเป็น หมองพักเงินนะครับ ฉะนั้นแล้ว คนที่มาสแกนจ่ายซื้อซื้อของตามร้านค้ายังก็แล้วแต่นะครับถ้ามันนะครับ คุณเอาใบแจ้งมาจากสถานีตำรวจแล้วฉันจะโอนคืนให้ นะครับเอาพี่น้องฟังดีเข้าใจด้วยพี่น้องเด้อนะครับเรื่องนี้ การต้มตุ๋นหลอกลวงมันมีหลายแบบ หลายรูปแบบนะครับส่วนมากโจรมาหลายขนาดนะครับพวก โอนเงินนะครับโอนเงินคืนมาซื้อของแล้วโอนเงินคืนนะครับจะเฝ้าโอนขึ้นเป็นอากาศทำโทรมาแจ้งว่าให้โอนคืนผม จ่ายเกินแล้วนี่ ถ้าคุณอยากจะให้ ดิฉันหรือผมโอนกลับให้คุณคุณต้องเอาใบแจ้งความมาก่อนเพราะว่าคุณโอนเงินผิดนะครับ เขามา ฟอกเงินนะครับพวกพวกมิจฉาชีพพวกนี้ มาฟอกเงินโดยผ่านคนที่บริสุทธิ์นะครับหากินแบบที่เข้า นะครับ เขาก็เอา เขาก็เป็นตัวประกันในเขาเขาเอาเขาเป็นตัวประกันนะครับต่อไปเขาก็เป็นโทษ โดยไม่รู้ตัวนะครับเอาแต่แจ้งให้พี่น้อง
เราจะเอาไปใส่ต้นไม้นะคะ
นะครับได้รับทราบข้อข่าวพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องอาจจะรู้ระบาดจริงๆนะครับ ก็เลยแจ้งเตือนให้กับพี่น้อง นะครับบ้านเฮานะครับได้รับทราบ การตกเป็นเหยื่อนะครับ เอาเรื่องต่อมานะครับก็จะได้ขออนุญาตแจ้งให้กับพี่น้องได้รับทราบเรื่องการบุญการกุศลนะครับ ผมก็ได้รับหนังสือนะครับ จากบ้านนายมนะครับตำบลเดียวกันหรือตำบลใกล้เคียงนะครับถ้าจะได้ก็ว่าแค่เอาแล้วกับประกาศเอาซะเดี๋ยวที่แค่ให้ นะครับมันจะพอสับสนบางที่ นะครับเข้ากับ ลูกบ้านห้องจับบางคนกับบริเวณหน้าเนาะลูกเรียกเขาชอบชอบมาถูกมาเทือละหาสิบหกสิบเทือละร้อยมันก็มันก็หนักใจนะครับอันนี้มันก็พอแค่นะครับผู้ค้าเขาจะขออนุญาตตั้งต้น แค่นะครับกับพี่น้อง ตามกำลังศรัทธาในพี่น้องเลยนะครับอีกบ้านหนึ่งนะครับมือเดียวกันคือบ้านจำปาดงเหนือนะครับ จากผู้ใหญ่เหมาผู้ใหญ่เหมานะครับยุทธศักดิ์คุณมีนะครับ คนเทศบุญคนให้ของเปลือกคือกันนะครับคนจะมาหอดมาถึงนะครับ บ้านเฮาก็คือสิบแรงทำใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับแค่แต่เก่าก็ ได้ พอสมควรนะครับเพื่อไปเพราะว่าจะเป็นตปสนะครับถ้าพี่น้องสนใจก็ถามได้ นะครับเพราะว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชน เพราะว่าจะเป็นออกมาระบาด นะครับสอบถามได้นะครับ ช่วงอาทิตย์หลังหรือว่าสองอาทิตย์หลังผมก็ได้
ทำบ่ ทำ อย่าดื้อนะ ทองแดง อย่าดื้อนะเข้าใจไหม ค่ะช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ภารกิจเช้านี้ที่คอกวัวนะคะ ขอ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ ช่องนิตยาชาแนลบ้านสอ สวัสดีค่ะ